เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกา กองกำลังผาเมือง สกัดกั้นกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้า เจ็ดล้านห้าแสนหกหมื่น เม็ด ในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ในอำเภอปลัดอำเภอ วันนี้ถือเป็นการปฏิบัติการที่ เรียกว่าเป็นความสำเร็จหนึ่งใน
นี้เราได้แหล่งข่าวจากอะไรแล้วเราดำเนินการอะไรและต่อไป ยาเสพติดชุดนี้จะ ดำเนินการอย่างไร
ขออนุญาต ในส่วนของ ที่การปกครองอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับก็ได้นำนโยบายมาปฏิบัติ เราพบว่ามีรถยนต์คันต้องสงสัยเนี่ยนะครับเข้าออกพื้นที่โดยที่มีการ ผิดปกตินะครับแหล่งข่าวที่ ไปจากพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงท่านอาวุโสก็รายงานมาเป็นลำดับว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ
สืบทราบเพิ่มเติมนะครับพบว่ามีมูลเหตุที่จะมีการเคลื่อนไหวและมีการขนย้ายกันจริงในพื้นที่นะครับแถว นะครับตรงข้ามนะครับบ้าน จตีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตรงข้ามกับพื้นที่ที่เราเพ่งเล็งอยู่แล้วนะครับจากนั้นเนี่ยทางชุดชุดชปข่าวเนี่ยได้ทำการจัดชุดนะครับลาดตระเวนพิสูจน์ทราบในพื้นที่นะครับก็พบความเคลื่อนไหวดังกล่าวแล้วก็พบรถต้องสงสัย นะครับขับออกมาจากในพื้นที่ที่เป็นช่องทาง นะครับก็เลยเข้าทำการพิสูจน์ทราบนะครับก็พบกลุ่มกระบวนการที่อยู่ในระหว่างที่เตรียมการในการให้พบว่ารถยนต์ต้องสงสัยดังกล่าวที่ ทำการติดตามมาเนี่ยได้จอดนะครับหลบข้างทางนะครับแล้วก็ได้หลบหนีผู้ต้องหาได้หลบหนีจำนวน ยี่สิบห้ากระสอบนะครับปริมาณยาบ้ารวมคร่าวๆนะครับก็อยู่ประมาณที่ ห้าล้านเม็ด นะครับนอกจากนี้เนี่ยในจุดที่เป็นจุดที่ตรวจพบ นะครับการเคลื่อนไหวครั้งแรกเนี่ย ก็มีกระสอบยาบ้าที่ตกอยู่คือกระสอบละ สองแสน เป็น สี่แสน เม็ดรวมยาบ้าที่ตรวจพบในครั้งนี้ก็คือ ห้าล้านสี่แสน เม็ด
ธนรักษ์ ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน